สวัสดีค่ะ พบกับช่องทิพย์ปี้ Channel มื้อนี้ทิพย์สิพามากินต้มยำปลาทูจ้า สิแซ่บปานใดมาเบิ่งสีหน้ากันเลยเด้อจ้า นี่จ้า แวะมาเบิ่งสีหน้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้มยำปลาทูตัวใหญ่ๆ จ้า พ่อแม่พี่น้อง ได้ข้าวกินกันหรือยังจ้า นี่เลยค่ะ มากินต้มยำนำกันจ้า ฮ้อนๆ เลยค่ะมื้อนี้ นี่เลย มื้อนี้ทิพย์ก็สิต้มใส่กับเห็ดนะคะ ต้มใส่กับเห็ดนำ นี่ตาปลาทู <laughs> มาจ้ะ ไผแวะมาแวะมาชมก็มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แนวกินแซ่บๆ พอยั่วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยั่วๆ พ่อแม่พี่น้องนะคะ จะได้มากินข้าวแซ่บๆ นำกันเนาะ รีบซดน้ำมันค่ะ โอเคได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่กับเห็ดค่ะ ไผมักใส่กับหยังเฮาก็ใส่ไปเลยจ้ะ แต่ที่ว่ามักใส่กับเห็ดเนาะ ต้มปลาใส่กับเห็ดนี่แซ่บค่ะ แซ่บอร่อยกลมกล่อมนะคะ มาจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง กับข้าวฮ้อนๆ นี่เลยจ้ะ กับข้าวฮ้อนๆ เลย ช่วงนี้ก็สิกินแต่ข้าวเจ้านะคะ ซื้อข้าวเจ้ามาไว้เนาะ ง่าย ถ้านึ่งข้าวเหนียวก็มีอุปกรณ์หลายนะคะ แต่ว่าทิพย์บ่มักกินข้าวเหนียวอยู่ท้องแต่ข้าวเจ้า กินไปกินมาเฮาต้องกินสักถ้วยสองถ้วยค่ะ ถึงสิอยู่ท้องนะคะ ช่วงนี้เป็นวัยที่เจริญอาหารค่ะ กินหยังก็แซ่บไปเบิดค่ะ เดี๋ยวทิพย์หาตักตอนปลาทูกันนะคะ มื้อเดียวก็สิตักยากจักหน่อยนะคะ นี่เลยจ้า ตอนปลาทูเฮามาเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาจ้ะ มากินนำกันนะคะ คำหนึ่งเฮาก็ตักข้าวนำค่ะ ใผอยากผิวงามผ่องใสก็ต้องกินบักเขือเทศค่ะ นี่จ้ะ มะเขือเทศแซ่บๆ ขอคำหนึ่งค่ะ มาจ้ะ มากินข้าวนำกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องเลย แซ่บๆ เลยค่ะ ขอคำหนึ่ง แซ่บๆ บอกหลายบ่ได้ เดี๋ยวเขาติดคอค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มันตักถึกก้างว่ะ แซ่บค่ะ ซดน้ำก่อนค่ะ เห็ดอยู่ไสเนาะ เห็ด เดี๋ยวตักเห็ดมาก่อน นี่จ้ะ เห็ด เอาเห็ดเข้าปากนะคะ ที่บอกมักกินตาปลาทูค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักกินคือกันบ่คะ แล้วแต่คนมักนะคะ ประทังชีวิตเฮากันค่ะช่วงนี้ มีหยังเฮากินไปก่อน <laughs> ประทังชีวิตเฮากันค่ะ ตักข้าวใส่หลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซดน้ำมันค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ทิพย์แหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ มื้ออื่นสิเป็นเมนูหยังไปติดตามชมกันเลยนะจ้า นี่ขอตัวไปกินก่อนเด้อค่ะ กำลังหิวข้าวค่ะ ฮ้องๆ อืดๆ เลยค่ะ ไปกันนะจ้า บ๊ายบาย